ก็สวัสดีครับทุกท่านครับ ใครเครื่องเสียเครื่องรวน เครื่องสตาร์ทติดยาก เครื่องไม่มีแรง เครื่องเร่งไม่ขึ้น เครื่องตัดหญ้า ตัดไม่มัน ตัดไม่สนุก ตัดแล้วหญ้าไม่ขาด มาเลยครับ ผมทำให้ แวะมาดูครับ ที่ร้านทูลบาร์เบอร์นะครับ ทำให้ได้ดังใจคุณว่าคุณจะเอาแบบไหน แรงขนาดไหนครับ ดูซะก่อน <laughs> ควันตลบอบอวนครับ มาเลยครับ หัวเครื่องมันพังมันอะไรนะครับ มาครับ ผมมีหัวเครื่องขายครับ เป็นของ GX35 ก็ดี ของเครื่องจีนก็มี มาครับ แวะมาดูได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับ มาดู มาดูเด้อ